นำไปเลยครับผมอยู่ตรงไหนปลาอยู่ตรงไหนนำไปเลย สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ที่กองเสบียงฟาร์มนะครับผมอยู่ที่นครสวรรค์นะครับเป็นคาเฟ่ที่เหมาะสำหรับผู้ปกครองนะครับที่พา ลูกหลานมาเด็กๆมานะครับแล้วก็เหมาะกับวันแม่ด้วยนะครับวันนี้ครับวันนี้เขาจัดกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะน้องเจ้านายวันนี้ด่านแรกเลยให้อาหารปลาครับ อุ้ยชอบใช่ไหมครับเนี่ยชอบให้อาหารปลาเหรอครับผมโอ้โห นี่ก็ปลาเยอะนะครับปลาสวาย เฮ้ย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 กระเด็นกระเด็น เฮ้ยไปเลยโยนไปเลยเอาเอาเอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยนไปเลยเฮ้ยเฮ้ยโยนไปเลยเอาโยนไปเลย โยนไปเลย โอ้ยที่นี่เขามีอ่ากิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยครับเพื่อนๆอ่ามีกิจกรรมพายเรือถีบเรือให้อาหารปลานะครับมีกิจกรรม อ่าขับรถนะครับ เอ ที วี นะครับมีช้างมีฟาร์มม้ามีฟาร์มแพะมีฟาร์มแกะฟาร์มกระต่ายนะครับแล้วก็มีพวก adventure นะครับเยอะแยะมากมายเลย นะครับผมว่านะเหมาะกับเอ่อ Family นะครับเหมาะกับ Family เอ่อมากๆเลยนะครับที่นี่นะครับเหมาะกับ Family ที่พา ลูกๆมาเอ่อเที่ยวที่นี่นะครับเพื่อนๆ เฮ้ย นี่ไงครับแพะ แพะครับผมโอ้โห มันทำไมเท่มากเลยครับผมมีเขาด้วยนะเนี่ยเจ้าตัวเนี้ย ใช่ไหมครับ โอ้ยโอ้ยมันหิวหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยมันหิว หุยหมาอยู่ตรงนู้นครับเจ้านายฟาร์มหมาอยู่ตรงนู้นน่ะ ไม่เอา โอ้อันนี้รู้จักหรือเปล่าครับพี่หมูชื่ออะไรครับรู้จักไหมครับ ชื่ออะไรรู้จักไหม อุ้ยพี่หมูดูดนมใหญ่เลยอะผู้ชาย โอ้ โหพี่หมูหิวหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม โอ้เอาแล้วมีพี่ๆมาให้ด้วยครับผมโอ้โห โอ้ยรู้จักว่าหมูชื่ออะไรเนี่ย รู้จักไหมหมูชื่ออะไรรู้จักมีชื่อไหม โอ้โห นี่ครับแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีโอ้โหมี ร้านอาหารนะครับใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆโอ้ โหนี่มันบ่อปลาคาร์ฟ อุ้ยผมว่าใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยตรงนู้นหรือเปล่าครับ โอ้ผมว่าร้านอาหารที่ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยน้ำเขาสีเขียวเลยอ่ะเพื่อนๆ ไม่แน่ใจว่าเขาเอ๊ะเอา อ่าเป็น ธรรมชาติหรือสี เฮ้ยเราเจอแม่วินแล้ว เย้เฮ้ยแม่วินนั่งอยู่ในรังรังนกหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเราเจอแม่วินแล้วเฮ้ย หุยกว้างนะเพื่อนๆที่นี่เขาโอ้โหร้านกว้างนะครับแล้วก็ไม่ร้อนนะครับเนี่ยเขามีซุ้มแต่ละซุ้มด้วยนะ
ยอดโอนดีแล้วสี่สองร้อยแปดสิบบาทเข้า
เฮ้ยมีม้าด้วยเราดูม้าไหมอะ เราดูม้าไหม ซื้อหมดรอบแล้วครับ